สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.1 โรงเรียนเมืองพลับพลาพิทยาคมนะครับ วันนี้ มาพบกับคุณครูพีรชัยนะครับ ที่เราต้องมาเรียนรู้ในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ระดับชั้นม.1 วันนี้นะครับคุณครูจะมาแนะนำบทเรียน นะครับออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดหรือโควิด -19 นะครับที่เราต้องมาเรียนออนไลน์กัน ในส่วนของรายวิชาของครูพีรชัยนะครับ คุณครูก็จะ มอบหมายนะครับ มีในกลุ่มไลน์ของพวกเรานะครับ แล้วก็ให้พวกเราเรียน ในเว็บไซต์ที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำว่าการใช้เว็บไซต์ จะใช้งานยังไงนะครับ ถ้านักเรียนเข้ากลุ่มทีหลังนะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปที่โน้ตเพจที่โน้ตนะครับ แล้วดูชื่อเว็บไซต์ตรงนี้ได้ นะครับ ไปดูเลยนะครับว่าเว็บไซต์เป็นหน้าตาไง เราคลิกที่ลิงก์ที่ครูส่งให้ครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นเว็บไซต์สีเหลืองๆนะครับ มีรหัสวิชาม.1 นะครับ รหัสวิชาวแหวน22241 วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็จะมีชื่อรายวิชานะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอที่ครูพูดอยู่ตอนนี้นะครับ ครูจะมาแปะลิงก์ไว้ตรงนี้ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับ หรือสงสัยในการใช้งานบทเรียนนะครับ นักเรียนก็สามารถมาดู วิดีโอซ้ำได้นะครับ ในส่วนของรายวิชานะครับ ก็จะมีคำอธิบายรายวิชาผลการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับ ที่เราได้เจอกันในช่วงสัปดาห์ที่ 1 ถึงสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ที่โรงเรียน นะครับ ก่อนอื่นเลยนักเรียนนะครับ ดูหัวข้อตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนสรุปองค์ความรู้จากใบความรู้นะครับ ลงในสมุด นัดหมายกำหนดส่งวันที่ 30 กันยายน 2564 นะครับ หรือจะมีกำหนดเปลี่ยนแปลงยังไงคุณครูจะแจ้งไปทางไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเรามาเปิด บทเรียนแล้วเราจะเห็นบทเรียน ซึ่งคุณครูออกแบบไว้ทั้งหมด 4 บทเรียนนะครับ 4 บทเรียน ในแต่ละบทเรียนจะมีเหมือนกันครับ มีใบความรู้ มีใบงาน มีสื่อการเรียนการสอนนะครับ และก็แบบทดสอบ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกหน่วยจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละหน่วยจะมีใบความรู้ที่มากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือหน่วยที่ 1 หน่วยที่2นะครับ แล้วก็จะมีข้อสอบกลางภาคนะครับ แล้วก็จะมีหน่วยที่ 3 แล้วก็หน่วยที่4นะครับ แล้วก็แบบทดสอบ ปลายภาคเรียนนะครับ สุดท้ายนะครับ ใต้เว็บไซต์สุดท้ายเลยนักเรียนจะเห็นนะครับ ชื่อของนักเรียนนะครับ แล้วก็ช่องคะแนน ถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือ ทำแบบทดสอบแล้วคะแนนจะขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ มาที่หน่วยที่ 1 เลยนะครับครูจะยกตัวอย่างเพียงหน่วยเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทุกหน่วยจะทำลักษณะเหมือนกัน เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนเลย นะครับ โดยที่เรายังไม่มีความรู้หรือพื้นฐาน ที่เราเรียนไปแล้วก็ช่างนะครับ เราก็กดเข้าไปที่แบบทดสอบก่อนเรียน ในแบบทดสอบก่อนเรียนบางคนนะครับ อาจจะไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นแบบนี้อาจจะให้ลักษณะการใส่ Gmail หรืออีเมลนะครับ เราต้องมีอีเมลเป็นของตัวเองนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ใส่ กรอกคำนำหน้าครับติ๊กแล้วก็เลือกห้องนะครับ สมมุติว่านักเรียนอยู่ห้อง1นะครับ1/1นักเรียนก็พิมพ์ชื่อตัวเองนะครับ สมมุติว่าเป็น นิยมนะครับ นิยม แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งนะครับ ตามด้วยนามสกุลมพนะครับ เลขที่เท่าไหร่นักเรียนใส่ไปเลยนะครับ เลขที่5หัวตัวนี้อาจจะไม่เรียงนะครับ เพราะว่าข้อสอบมันจะสลับกันอยู่ นักเรียนกดถัดไปครับ นักเรียนก็ทำข้อสอบนะครับ นักเรียนอ่านโจทย์นะครับ สามารถทำได้คนละ1ครั้งเท่านั้นนักเรียนอ่านโจทย์สมมุตินะครับ นักเรียนตอบ ถ้านักเรียนไม่ต้องการเลือกคำตอบนี้นักเรียนก็เปลี่ยนคำตอบได้เลยนะครับ อันนี้ครูจะติ๊กไปก่อนนะครับ ทำให้ดูนะครับ นักเรียนกดส่งครับ ถ้านักเรียนทำไม่ครบนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ บอกว่านักเรียนยังไม่ตอบคำถาม นักเรียนก็มาทำแล้วก็ตอบไปนะครับ นักเรียนก็กดส่งครับ โอเคครับ มันจะมีข้อความบอกว่าเราบันทึกคำตอบของคุณไว้แล้ว นะครับ แล้วก็กดดูความแม่นยำ โอเคครับ มันก็จะขึ้น ข้อสอบที่นักเรียนทำไว้แล้วนะครับ ข้อสอบตัวนี้จะถูกส่งมาที่ครู ข้อสอบตัวนี้จะไม่มีคะแนนนะครับ แต่ว่าจะมีผลตอนที่เรากดทำข้อสอบนะครับ ในเรื่องของแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ อันนี้คือก่อนเรียนก็คือจะไม่มีคะแนนให้ แต่ก็จะเป็นวัดความรู้ แล้วก็ข้อสอบก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันในเรื่องของหลังเรียนนะครับ จะเป็นข้อสอบลักษณะเดียวกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็ มาเรียน รู้ด้วยตัวเองนะครับ เริ่มจากใบความรู้ที่1ครับ นักเรียนก็กดเข้าไป นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นักเรียนก็ศึกษานะครับ ดูแล้วก็จดบันทึกสรุปองค์ความรู้ที่ครูบอกว่าต้องจด สรุปองค์ความรู้ที่ได้นะครับ ลงในสมุด อย่างน้อยนะครับ เนื้อหาหนึ่งเนี่ย นะครับ เนื้อหาต้องได้ครึ่งหน้ากระดาษ นะครับ ครึ่งหน้ากระดาษสมุดของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็ดู 2-3 หน่วย ไปความรู้ที่1ที่2ที่3ก็ดูจนครบแล้วนะครับ ทีนี้นักเรียนก็ ไปทำใบงาน หรือถ้าหากนักเรียนยังไม่มั่นใจในเรื่องของรายเนื้อหา นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจนักเรียนไปดูที่ YouTube นะครับ สื่อการเรียนได้เลย ดูที่ YouTube นะครับ
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้
เห็นไหมครับก็จะมีสื่อเรื่องของคอมพิวเตอร์
เราใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่เป็นประจำ
ให้พวกเราชมขึ้นมา
เช่น เล่นเกม
นะครับ อันนี้สมมติว่าเราดูเสร็จแล้ว
คุยกับ
เราเริ่มมาทำใบงานกันเลยครับ ใบงาน กดที่ใบงานครับ จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ นักเรียนครับ นักเรียนก็ ตรงชื่อสกุลนะครับ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อครับ เด็กชายนิยม ใช่ นิยมนะครับมพ ห้องม.1 พิมพ์เฉพาะตัวเลขนะครับ1/1แล้วก็ตามด้วยเลขที่สมมุติเลขที่8นะครับ ทีนี้ความหมายของคอมพิวเตอร์นะครับ นักเรียนรู้แล้ว เมื่อกี้นักเรียนศึกษาจากใบงานที่ครูให้ไว้แล้วก็ดูจาก สื่อวิดีโอที่ครูให้ไว้นะครับ นักเรียนรู้แล้ว นักเรียนก็มาเลือกเลยครับก็วิธีการทำข้อสอบเห็นไหมลูกศรสีแดง เราเลือกคำตอบจากตัวนี้มาลากมาใส่เลยครับ ง่ายมากนะครับ อย่างสมมติว่าคอมพิวเตอร์หมายถึงอะไร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โอเค ลากมาวางไว้ ข้อนี้ จากภาพ คือคอมพิวเตอร์รูปแบบใดครูตอบเลยโน้ตบุ๊ก โอเคนะครับ จากนั้นครูจะสุ่มทำนะครับ นักเรียนเลื่อนมา นักเรียนเลื่อนมานะครับ ปึ๊บ นักเรียนกดปุ่ม Finish นะครับ กดเลย ก็คือกดส่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีให้นักเรียนพิมพ์ชื่ออีก ก็เป็น เด็กชาย พิมพ์ตัวเต็มนะครับ นิยมมพ นะครับ ตามด้วยกรุ๊ปหรือเลเวลให้นักเรียนใส่1/1นะครับ แล้วกด send หรือส่งนั่นเองนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนสามารถดูคะแนนได้เลยนะครับ6 เต็ม 10นะครับ ได้แล้ว ครูก็จะได้รับคะแนนนักเรียนแล้ว ครูก็จะเอาคะแนนตัวนี้ไปกรอกในช่องคะแนนที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์ให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็มาทำแบบทดสอบหลังเรียน ลักษณะเหมือนกันนะครับ กับแบบทดสอบ ก่อนเรียน นักเรียนก็พิมพ์ชื่อนะครับ ตามด้วยนี่สมมติว่า นิยมมพ นิยมมพนะครับเลขที่8นะครับ นักเรียนก็ถ่ายทำลงไปครับ อันนี้คือครู ทำเป็นตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย นักเรียนจะกดดูตรงความแม่นยำก็ได้ ไม่ดูก็ได้นักเรียนกลับมาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็รอประมาณสัก วัน2วันหรือ3วันคุณครูก็จะมาอัปเดตคะแนนให้ตรงนี้นะครับ นักเรียนสามารถเข้ามาดูในเรื่องของคะแนนได้เลยนะครับ ตอนนี้ข้อสอบปลายภาคยังไม่ขึ้นนะครับ นักเรียนสามารถทำได้เลยนะครับ ตั้งแต่หน่วยที่1หน่วยที่2แล้วก็ข้อสอบกลางภาค แล้วก็ หน่วยการเรียนรู้ที่3ไปเลยนะครับ จนถึงหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนเข้าไปดูวิดีโอหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ จะใช้โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ใช้โทรศัพท์ในการเรียนรู้ก็ได้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ การแนะนำบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ